สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูวิธีการใช้งาน React Table ในการสร้าง Table ใน React.js นั่นเองนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมวิธีการใช้งาน React Table ไปพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาลงมือนะครับติดตั้งแล้วก็ใช้งาน React Table กันนะครับก็ตรงนี้จะเป็น Website ของเขานะครับ ทุกคนสามารถเข้ามาที่ react dash table dot tanstack dot com ได้นะครับ โอเค React Table นะครับ ก็ตรงตามชื่อฮะ เป็นตัวเครื่องมือนะครับ ที่เอาไว้ให้เราเนี่ยสามารถสร้างตารางได้นั่นเองนะครับ ก็ตามนี้ฮะ lightweight and extensible data tables for React นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ทุกคนสามารถเข้ามาดูในส่วนของ document อะไรต่างๆของเขาได้นะครับ แต่ว่าวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีใช้งานเบื้องต้นกันเลยนะครับ โอเคนะฮะ ให้ทุกคนเนี่ยมาที่ codesandbox dot io นะครับ ตรงนี้ผมก็สร้างโปรเจกต์ React เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยสร้างขึ้นมาให้เรียบร้อยนะฮะ จากนั้นส่วนต่อไปก็คือเราจะมาติดตั้งตัว React Table นะครับ ก็จะมาที่ add dependency ตัวนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ครับ ก็เราจะติดตั้งนะฮะ React Table โอเค ตัวที่สองนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ style components นะฮะ อ่าตัว style component นี้ก็คือเราจะเอาไว้ทำการเขียน ซี เอส เอส ใน React นั่นเองนะครับ จากนั้นตัวสุดท้ายครับก็คือจะเป็นในส่วนของ namer นะครับอ่าตัว package ตัวนี้นะครับก็เราจะเอาไว้ทำการ generate ชื่อเป็นอ่า fake name ขึ้นมานะครับอ่ะก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ สาม ตัวหลักๆตามนี้นะฮะ โอเค ส่วนต่อไปนะครับทุกคนเราจะมาทำการสร้างนะครับอ่าจะเป็นฟังก์ชันสำหรับการ generate ข้อมูลนะครับ generate data ของเรานั่นเองนะครับ โอเค ก็มาสร้างไฟล์ใหม่นะฮะ ไฟล์ตัวนี้ผมจะใช้ชื่อว่า make data นะครับ ก็ตามชื่อไฟล์นะครับ ซึ่งในไฟล์นี้ครับ ผมจะ import นะครับ ในส่วนของ namer มา from namer นะฮะ โอเค จากนั้นนะครับ ผมจะมีการสร้างฟังก์ชันชื่อว่า range นะฮะ ฟังก์ชันตัวนี้จะมีการรับ parameter มา หนึ่ง ตัว ก็คือ len นะฮะ len ก็จะย่อมาจาก length นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นความยาวนะฮะ จากนั้นผมจะสร้างตัวแปรนะครับ ชื่อว่า r แล้วก็เก็บเป็น array เปล่าไว้นะฮะ แล้วผมก็จะมีการใช้ for loop นะครับ ตรงนี้ผมก็จะสร้างตัวแปร i นะครับ เท่ากับ ศูนย์ ถ้าเกิดว่า i น้อยกว่า len ก็ให้ i บวกบวกนะครับ แล้วผมเนี่ยจะทำการ push ตัว i ตัวนี้เข้าไปใน array นะครับ ก็จะดึงตัวแปร r มาใช้ method push เราก็จะ push i เข้าไปนะครับ สุดท้ายเลยผมก็จะมีการ return array นั่นเองนะครับ จากนั้นส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็คือผมจะสร้างฟังก์ชันชื่อว่า new person นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่เราจะเอาไว้ทำการ random ข้อมูลของเรานะครับ ตัวแรกเลยผมจะสร้างตัวแปรชื่อว่า status change นะครับ ผมเนี่ยจะมีการใช้ math random นะครับ ก็คือผมจะ random ตัวเลขนะครับ ระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่ง นั่นเองนะครับ จากนั้นผมจะมีการ return นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะมีการ return อะไรบ้าง ก็คือผมจะมีการ return first name last name อายุยอด visit ยอดเยี่ยมชมนะครับ progress แล้วก็ status นั่นเองนะครับ อ่ะตัวแรกเลยก็คือ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเรามีการ return เป็น object ใช่ไหมครับ ผมก็จะสร้าง property ตัวแรกชื่อว่า first name ก็ในส่วนของ first name เนี่ยเราจะมีการเรียกใช้งานตัว namer ตัวนี้นะครับ อ่ะเราก็จะดึงมาแล้วเราก็จะใช้ method generate นะครับ ตรงนี้เราจะ generate ในส่วนของอะไรก็คือผมจะ generate words นะฮะ ผมจะกำหนด หนึ่งคำ จากนั้นก็ตามด้วยจำนวนของ numbers นะครับ ตรงนี้ numbers เนี่ยจะกำหนดเป็นศูนย์นะครับ โอเค จากนั้นส่วนต่อไปก็คือจะเป็น last name นะครับ last name ก็เหมือนกันครับ ผมจะใช้ namer dot generate นะครับ ก็จะ gen words หนึ่งคำนะครับ ตามด้วย numbers ก็จะกำหนดเป็นศูนย์นะฮะ ตัวต่อไปก็คือจะเป็นอายุนะครับ อายุเนี่ยผมจะใช้ math floor นะครับ ก็คือเราจะทำการปัดในส่วนของทศนิยมทิ้งไปนะครับ ข้างในนี้เราจะมีการใช้ math random แล้วก็เอาไปคูณกับ สามสิบ นะครับ ก็คือผมต้องการอายุในช่วงระหว่าง ศูนย์ ถึง สามสิบ ปีนะครับ ส่วนต่อไปก็คือจะเป็น visit นะฮะ ตรงนี้ก็จะใช้ math floor เหมือนกันนะครับ ข้างในนี้เราจะใช้ math random ตรงนี้ผมจะ random ระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ progress นะครับ progress นี้ก็คือจะ random อ่ะระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย เหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นในส่วนของ status นะฮะ status เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการเช็คนิดหนึ่งก็คือผมจะดึงนะครับตัวอ่าตัวแปร status change มานะฮะ จากนั้นผมก็จะมีการใช้นะครับอ่าเครื่องหมายมากกว่านะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่ามันมากกว่า ศูนย์จุดหกหก นะครับ ถ้าเกิดว่ามากกว่า ศูนย์จุดหกหก เนี่ย ก็คือตรงนี้เราจะเห็นว่าเรามีการใช้ math random ในการ random ตัวเลข ศูนย์ ถึง หนึ่ง ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมันมากกว่า ศูนย์จุดหกหก ผมนะครับจะเช็คว่าจริงหรือเปล่าใช้ ternary operator นะครับ ถ้าเกิดว่ามันจริงเนี่ยนะครับ ผมจะให้ข้อความเนี่ยขึ้นว่า relationship นะครับ ก็คืออ่าอยู่ในความสัมพันธ์นะครับ มีแฟนแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ จากนั้นส่วนต่อไปนะครับ ผมก็จะมีการเช็คอีกนะครับ ก็คือ status change ถ้าเกิดว่ามากกว่า ศูนย์จุดสามสาม นะครับ อ่ะจริงไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ามากกว่าจริง ผมจะให้ขึ้นอ่าข้อความว่า complicated ก็คืออ่าค่อนข้างอธิบายยากนะครับ และสุดท้ายถ้าเกิดว่าไม่ตรงกับเคสไหนเลยนะครับ ผมจะให้ขึ้นว่า single นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นโสดนั่นเองนะฮะ อ่ะตามนี้นะครับทุกคนก็สำหรับฟังก์ชันในการอ่า generate ข้อมูลของเรานะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะ จากนั้นส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็คือผมจะมาสร้างฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันชื่อว่า make data นั่นเองนะครับ จะเป็นฟังก์ชันที่เราจะเอาไว้สร้างข้อมูลของเรานะครับ ก็ตรงตามชื่อนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้การทำงานของมันก็คือ เมื่อเรามีการรับข้อมูลมาใช่ไหมครับ รับจำนวนของข้อมูลมาเนี่ย ฟังก์ชันตัวนี้จะทำการ generate ในส่วนของ row ของ table นั่นเองนะครับ อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเราจะมีการรับข้อมูลนะครับ ผมจะใช้ spread operator นะครับ dot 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 นะครับ สาม จุด ตามด้วย length นะฮะ จากนั้นข้างในนี้ครับ ผมจะมีฟังก์ชันอีกตัวนะครับ ชื่อว่า make data level นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ก็จะมีการรับ parameter มาเหมือนกันนะครับ ชื่อว่า depth นะฮะ ซึ่งผมจะมีการกำหนดนะครับ default parameter ก็คือค่าของมัน ค่า default เป็น ศูนย์ ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ return นะฮะ ข้างในนี้ครับ เราจะสร้างตัวแปรชื่อว่า len จากนั้นผมก็จะดึงนะครับ parameter length มานะครับ แล้วผมเนี่ยจะมีการเข้าถึง index ซึ่ง index ที่ผมจะเข้าถึงก็คือผมจะดึงจาก parameter depth มานะครับ โอเค เอามาใส่ไว้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าที่เรารับเข้ามานี่แหละนะครับ เราก็จะเก็บไว้ในตัวแปร len ตัวนี้นะฮะ ส่วนต่อไปก็คือผมจะมีการ return นะครับ เราจะ return อะไรตรงนี้ เราจะ return range นะครับ range ตัวนี้เราจะรับ len แล้วก็เราจะมีการ map มันหรือว่า loop ข้อมูลนั่นเองนะครับ เราจะใช้ method map รับ parameter มา หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ return นะฮะ จากนั้นเนี่ยผมต้องการที่จะ return แล้วก็ทำการสร้างข้อมูล ก็คือจะเป็นข้อมูลจากตรงนี้ฮะ new person นะครับ แล้วก็ให้มันเนี่ย generate row นะครับ ตรงนี้ผมก็จะมีการ return อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็จะ return เป็น object นะครับ แล้วผมก็จะ return ค่านะครับ ที่เรามีการ generate ตรงนี้ฮะ ฟังก์ชัน new person เนี่ย เราจะดึงมานะครับ วิธีการก็คือเราจะใช้เหมือนเดิมครับ spread operator แล้วก็ตามด้วยเรียกใช้ฟังก์ชัน new person ในการเอาข้อมูลมานะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมีการสร้างในส่วนของ sub rows ขึ้นมานะครับ sub row ตัวนี้เนี่ยเราจะมีการเช็คนิดหนึ่งนะครับ ก็คือผมจะดึงเอา length เข้าถึง index depth บวกหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าผมต้องการที่จะสร้าง sub rows ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมก็จะเช็ค length index depth บวกหนึ่งนะครับ ว่ามันจริงไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าจริง ผมจะมีการเรียกใช้นะครับ ในส่วนของตัว make data level นะฮะ แล้วผมก็จะให้ความลึกก็คือ depth เนี่ยมันบวกหนึ่งนั่นเอง ก็คือจะเป็นการ gen r rows ของตารางขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ตรงเงื่อนไขนะครับ ผมจะให้มันเป็น undefined นั่นเองนะฮะ โอเค ตามนี้นะครับ และสุดท้ายครับทุกคนก็คือเราจะมีการ return ตามด้วยเรียกใช้นะครับ ฟังก์ชัน make data level นั่นเองนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ในส่วนของตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับ ที่เราจะเอาไว้ generate ข้อมูลของเรานั่นเองนะครับ โอเค ส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาที่ไฟล์ app dot js นะครับ ก็คือในไฟล์นี้เดี๋ยวเราจะมีการเอาข้อมูลนะครับ จากตรงนี้มานะครับ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยนะครับ มาเรียกใช้แล้วก็เราจะแสดงข้อมูลออกมาที่ไฟล์นี้นั่นเองนะครับ โอเค อันดับแรกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีการ import นะครับ ในส่วนของอ่า style อ่า from styled components นะฮะ ตัวต่อไปก็คือเราจะมีการ import use table นะครับอ่า hook ตัวนี้นะครับมาจาก React Table นั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับผมก็จะ import นะครับในส่วนของ make data from อ่า file make data นั่นเองก็คือจะเป็นฟังก์ชันนะครับตัวนี้นั่นเองนะครับ ฟังก์ชันสำหรับการสร้างข้อมูลของเรานะครับ โอเคนะฮะ ส่วนต่อไปก็คือเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาทำการสร้าง styles ให้กับ component ของเรานะครับ ก็ให้ทุกคนสร้างตัวแปรชื่อว่า styles นะฮะ แล้วเราจะมีการใช้งานตัว style component ครับ ก็คือ style ตัวนี้นะครับ ผมจะสร้าง div ขึ้นมานะครับอ่ะตามด้วยตัว backtick ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ single quote นะครับทุกคนความแตกต่างมันดูดีๆนะฮะ โอเค ข้างในนี้ครับ เราก็จะเขียน ซี เอส ตามปกติเลย อันดับแรกก็คือผมจะกำหนด padding นะครับหนึ่ง rem นะครับ คือตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมต้องบอกไว้ก่อนว่าไอตัว style ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ก็จะเปรียบเสมือน div ตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยผมมีการใช้ dot div ก็คือผมสร้าง div ขึ้นมาที่มี style ตามนี้ที่ผมจะอ่าพาทุกคนเขียนเนี่ยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมจะมีการเข้าถึงนะครับตัว table นะครับ table เนี่ยผมจะกำหนด border spacing นะครับเป็นศูนย์นะฮะกำหนด border หนึ่ง pixel solid black นะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของ tr นะครับ table row นะฮะ ผมจะกำหนด last child ก็คือตัวสุดท้ายนะครับของ table row นะครับ ผมจะกำหนดให้ td เนี่ยมันมี border bottom เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นต่อจาก tr ตัวนี้นะครับ เราจะเข้าถึง th กับ td นะฮะ ผมจะกำหนด margin เป็นศูนย์นะครับ padding ศูนย์จุดห้า rem border bottom หนึ่ง pixel solid black นะฮะ border right หนึ่ง pixel solid black นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของตัวสุดท้ายนะครับของ element ก็คือจะเป็น last child นะฮะ เราจะกำหนด border right ให้มันเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนก็ตามนี้นะครับในส่วนของ styles ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะดึงมาใช้งานมันที่หลังนะครับ จากนั้นส่วนต่อไปนะครับทุกคนผมจะพาทุกคนเนี่ยมาทำการสร้างนะครับตัว component table กันนะครับ อ่ะเราก็จะสร้างนะครับ function table ซึ่ง component ตัวนี้เนี่ยเราจะมีการรับ columns แล้วก็ data มานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้ให้ทุกคนนิดนึงนะครับ ก็คือเราจะมีการใช้อ่า state แล้วก็ functions return จาก use table ในการ build นะครับ U I ของเรานั่นเองนะฮะ ทีนี้เราจะมีการ destructuring นะครับ ค่าต่างๆ มาจาก hook use table นั่นเองนะครับ อ่ะ มาสร้างตัวแปรแล้วก็ destructuring นะครับ ข้อมูลที่ผมจะทำการ destructuring มาจาก use table hook เนี่ย ก็จะมีดังนี้นะครับ ตัวแรกจะเป็น get table props นะฮะ ตัวที่สองครับจะเป็น get table body props นะฮะ ตัวที่ สาม จะเป็น header groups นะครับ ตัวที่ สี่ จะเป็น roles นะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับจะเป็น prepare role นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ครับเราก็จะเรียกใช้นะครับ use table hook ตัวนี้ฮะ ซึ่งตัว use table hook เนี่ย ผมจะมีการส่งนะครับ ในส่วนของ columns แล้วก็ data ไปนะครับ ก็ที่เรารับเข้ามาตรงนี้นะฮะ โอเค จากนั้นส่วนต่อไปครับก็คือเดี๋ยวเราจะมีการ return นะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้ให้ว่าเราจะมีการ render U I ให้กับ table ของเรานะครับ โอเค ในส่วนของการ return ตรงนี้นะฮะ เราจะมีการใช้ table นะครับ จากนั้น table เนี่ยผมจะมีการส่งข้อมูลมานะครับ ข้อมูลที่ผมจะส่งมาก็คือเป็นตัวนี้ฮะ get table props ตัวนี้ครับ ก็ให้ทุกคน copy มานะครับ เราก็จะส่งเป็นแบบนี้ครับ ใช้ spread operator นะครับ แล้วก็ตามด้วยเรียกใช้ get table props ตามนี้นะฮะ จากนั้นนะครับข้างใน table เราก็จะต้องมี thead ใช่ไหมฮะ โอเค ข้างใน thead เนี่ยผมจะมีการ loop ในส่วนของ header group นะครับ แล้วก็เอามันมาแสดงนะครับ ในส่วนของ header group ก็ให้ทุกคนเนี่ย copy มาเลยนะครับ เราก็จะดึงมันมาแสดงนะฮะ header groups ใช้ method map นะครับในการ loop แล้วผมก็จะรับ parameter มา หนึ่ง ตัวก็คือ header group นั่นเองนะครับ แล้วก็ return นะฮะ ข้างในนี้ครับเราก็จะมีการใช้ tr ทีนี้ในส่วนของ tr เนี่ยนะครับ เราก็จะทำการส่งนะครับในส่วนของ header group ก็คือข้อมูลที่เรา loop มาเนี่ยนะครับ แล้วก็ผมจะมีการเรียกใช้ตัวนี้ครับ get header group props นั่นเองนะครับ อ่ะตัวนี้นะฮะ จากนั้นข้างใน tr ครับ เราก็จะทำการใช้ header group headers map นะครับ เราจะรับ parameter มา หนึ่ง ตัวนะฮะ แล้วก็ return นะครับ ข้างในนี้นะครับ เราจะมีการใช้ th แล้วก็ผมจะทำการส่งนะครับในส่วนของ column get header props นะฮะ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะดึงข้อมูลมาแสดงในนี้ครับ ก็คือผมจะมีการใช้นะฮะ column render แล้วก็ตามด้วยในส่วนของ header นั่นเองนะครับ โอเค ตามนี้นะครับทุกคน จากนั้นส่วนต่อไปนะครับ ต่อจากตัว thead ตัวนี้นะครับ เราก็จะมีในส่วนของ tbody ใช่ไหมฮะ อ่ะ ก็จะสร้าง tbody ขึ้นมานะครับ ใน tbody ตัวนี้เราก็จะมีการส่งนะครับข้อมูลไปเหมือนกันก็คือจะเป็นจุดๆๆนะครับ spread operator ตามด้วย get table body props นะฮะ จากนั้นข้างใน tbody นะครับ ผมจะมีการ loop ข้อมูลนะครับ ข้อมูลตรงนี้มันจะมาจากตัวอ่า rows ตัวนี้นะครับ ตัวแปรตัวนี้ เราก็จะดึงมา จากนั้นผมก็จะใช้นะครับ rows map นะฮะ ผมจะรับ parameter มา สอง ตัวนะครับ ก็คือจะเป็น row แล้วก็ index นะฮะ แล้วก็ return นะครับ ข้างในนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีการใช้นะครับในส่วนของฟังก์ชันนะครับ prepare row แล้วก็จะส่ง row ไปนะครับ เป็นการเตรียมพร้อมในการสร้าง row นะฮะ จากนั้นเราจะมีการ return นะครับ แล้วก็ผมจะมีการใช้ tr โอเค ในส่วนของ tr ตรงนี้นะครับ ผมก็จะส่งนะครับ dot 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 row แล้วก็เรียกใช้ method get row props นะฮะ จากนั้นข้างใน tr ตัวนี้ครับ เราจะมีการใช้นะฮะ row dot cells dot map นะครับ เราก็จะ loop ในส่วนของ cell ของ row นะครับ ก็จะรับ parameter มา หนึ่ง ตัวนะฮะ ผมก็จะมีการ return นะครับ td แล้วก็ตัว td ตรงนี้ครับ เราจะมีการส่งนะครับ dot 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 cell dot get cell prop นะฮะ แล้วก็ข้างในนี้ครับ เราจะมีการ render ข้อมูลออกมานั่นเองนะครับ ก็จะเป็น cell dot render cell ตามนี้นะฮะ โอเค อ่าเดี๋ยวตรงนี้ผมขอเช็คก่อนว่ามีอะไรผิดนะฮะ โอเค จริง ๆ ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นอ่าตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นปีกกานะครับทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนเป็นปีกกานะครับ โอเค นี่นะฮะ จากนั้นนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือเดี๋ยวมาที่อ่า app component ของเรานะครับทุกคน ผมจะมีการใช้ตัว hook ที่ชื่อว่า use memo นะครับ ซึ่งตัว use memo เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น hook ตัวหนึ่งที่เราจะมาใช้ในกรณีที่เราต้องการที่จะจดจำค่านั่นเองนะครับ ก็มันจะถูกใช้กับฟังก์ชัน component นั่นเองนะครับ โอเค ก็ข้างในนี้ครับ เดี๋ยวผมขออไป import มันมาก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมจะ import นะครับ ด้านบนนะฮะ import use memo นะครับ from React นะฮะ โอเค แล้วก็จะมาเรียกใช้ด้านล่างตรงนี้ฮะ ผมก็จะสร้างตัวแปรนะครับ ชื่อว่า columns แล้วก็เรียกใช้นะครับ use memo นะฮะ ซึ่งตัว use memo เนี่ย ค่าอะไรที่ผมจะต้องทำการ memoize มันหรือว่าจดจำมันนะครับ ก็คือบันทึกมันนั่นเองนะฮะ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีการ return ก่อนนะครับ แล้วก็มี array นะฮะ ข้างใน array ตัวนี้เนี่ยผมก็จะมี object นะครับ object ก็จะมี property ข้างในใช่ไหมครับ property ตัวแรกก็คือจะเป็น header ผมจะเก็บ name ไว้นะครับ ต่อไปก็คือจะเป็น column อ่า columns นะฮะ columns ตัวนี้ก็จะเป็น array นะครับ แล้วก็ข้างใน array ตัวนี้นะครับ เราก็จะมี header มี first name นะครับ จากนั้นก็จะเป็น accessor นะครับ ผมจะกำหนดเป็น first name แล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้ครับ ตัวต่อไป ก็จะเป็น header อ่า last name นะครับ accessor จะเป็น last name นะฮะ โอเค จากนั้นต่อจากตัวนี้นะครับทุกคนก็ comma นะฮะ เราจะมีนะครับ ในส่วนของ info นะครับ ก็จะมี columns นะฮะ Header เป็นอายุนะครับ age accessor จะเป็น age นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับ copy มาเลย comma นะครับ ตัวที่สอง comma ตัวที่สาม comma ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สองนี้จะเป็นอ่า visit นะฮะ ตัวที่สามนี้จะเป็น status นะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับจะเป็นในส่วนของ profile progress นะครับ progress โอเค จากนั้นนะครับต่อจากตรงนี้นะครับทุกคนผมจะมีการสร้างตัวแปรชื่อว่า data มา แล้วก็ผมจะใช้นะครับ use memo ซึ่งตัว use memo เนี่ยนะครับ ผมจะมีการ return แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน make data นะครับ ข้อมูลที่ผมจะทำการสร้างขึ้นมาเนี่ย ก็ผมจะส่งเป็นอ่ายี่สิบ นะครับ ก็คือสร้างมา ยี่สิบ ตัว แล้วก็ตามด้วยอ่าเป็น dependency array นะครับ ก็ใส่เป็น array เปล่าตามนี้นะฮะ จากนั้นส่วนสุดท้ายเลยครับ ก็คือจะเป็นการ return ตรงนี้ครับทุกคน ในการ return เนี่ย เดี๋ยวให้ทุกคนลบนะครับ เอช หนึ่ง กับ เอช สอง ออกไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยน div ตรงนี้นะครับ เราจะมีการดึงในส่วนของตัวอ่า styles นะครับ ที่เราสร้างตัวนี้นะครับ เป็น div ตัวนี้นะฮะ เราก็จะดึงมานะครับ อ่ะใส่ไปตรงนี้นะครับ ลบ class name ออกไปนะฮะ จากนั้นข้างใน styles ตรงนี้นะครับ เราก็จะมีการเรียกใช้งาน component table ที่เราเนี่ยสร้างก็คือจะเป็นฟังก์ชันตัวนี้เห็นไหมฮะ อ่ะตัวนี้ แล้วไอ้ตัว component ตัวเนี้ยทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีการรับอะไรครับ props มา สอง ตัวใช่ไหมก็คือจะเป็น columns แล้วก็ data ตรงนี้แหละครับ เราก็จะมีการส่งนะครับ ก็คือผมจะมี props columns นะครับ เราก็จะส่ง columns ไปนะฮะ แล้วก็ data นะครับ เราก็จะส่ง data ไป โอเค ตามนี้ครับ อ่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นครับ ข้อมูลที่ได้เนี่ยก็จะมาตามนี้ แต่ว่ามันจะมีในส่วนของที่มันผิดพลาดอยู่นะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยผมไม่เห็นปัญหาจริงๆนะครับ แล้วก็จะพาทุกคนมาดูว่าต้องแก้ตรงไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้แน่นอนว่าทุกคนจะเห็นว่า first name กับ last name มันผิดนะครับ แล้วก็อายุนะครับ สาม ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้ามันผิดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้เราเนี่ยนะครับมาดูนะครับในส่วนของตัวนี้ฮะ make data ก่อนเลยอันดับแรกนะครับ first name last name นะครับ อันนี้น่าจะถูกต้อง อ่ะ เดี๋ยวก่อน ตรง อ่า age นะครับ น่าจะผิดนะฮะ ตรงนี้ครับ ผมเขียนสลับกันนะ เป็น random นะครับ โอเคนะฮะ จากนั้นก็ลืมวงเล็บด้วยนะฮะ อ่ะ ใส่วงเล็บไปนะครับ โอเค จะเห็นว่าตอนนี้อายุเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ส่วนต่อไปก็คือเหลือแค่ชื่อกับ อ่า นามสกุลแล้วนะครับ อืม ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ตรงนี้แหละ ในส่วนของ accessor นะ ผมคิดว่าผมใส่เป็นตัว n เล็ก อันนี้มันจะต้องเป็นตัว n ใหญ่นะฮะ อ่า โอเคครับ ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยชื่อมาแล้วนะครับ โอเคนะฮะ แต่ทีนี้ชื่อเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าอ่าตัวชื่อเนี่ยนะครับ มันจะมีไอตัวต่อท้ายมาใช่ไหม ก็คือตรงนี้มันจะเป็น salt length นะครับที่มันเกินมา วิธีการลบจริงๆเนี่ยผมนึกว่ามันใช้ numbers ตัวนี้ได้นะ เขาน่าจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วนะครับ salt length เห็นไหมนะครับ ก็คือไอตัว words ตัวเนี้ยนะครับ ผมต้องการชื่อหนึ่งคำนะ แต่ว่าไอต่อท้ายเนี่ยไม่ต้องมี ก็แสดงว่าเราจะต้องใช้ตัวนี้นะฮะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนนะครับ เป็นอ่า salt length นะครับ เป็นศูนย์นะฮะ อ่า เห็นไหมทุกคนจะเห็นว่าจะหายไปแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนให้กับตัวนี้ด้วยนะฮะ โอเคนะครับ ส่วน words เนี่ยนะครับ ทุกคนสามารถลองเปลี่ยนเป็น สาม ได้นะ อ่า ก็จะเห็นว่ามันจะมีแบบ gen มาให้เรา สามคำนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตามนี้นะฮะ ก็ตรงนี้เอาเป็นคำเดียวก็พอนะครับ โอเค เห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการใช้นะครับตัว React Table นะครับ ถ้าทุกคนมาดูที่ แอป ดอท เจ เอส เนี่ยก็จะเห็นว่านี่ฮะวิธีการใช้งานเห็นไหมนะครับ เราก็จะมีการใช้ตัว hook นะครับ use table แล้วก็ทีนี้นะครับเราจะมีการ destructuring นะครับพวกนี้มาก็คือจะเป็น prop ต่างๆนะครับที่เราจะส่งไปนะฮะ ก็จะมี get table props นะครับ get table body props นะฮะ ก็คือชื่อเนี่ยมันจะบอกตรงตามตัวอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็น get ในส่วนของ prop ของ table นะครับ get body prop อันนี้จะเป็น header groups นะครับ กลุ่มของในส่วนหัวตรงเนี้ยนะครับ group มันนะฮะ ต่อไปจะเป็น row เป็นแถวของข้อมูลนะครับ แล้วก็ prepare row นะฮะ โอเคครับ พอเราได้พวก prop พวกนี้มาแล้วนะครับ ส่วนต่อไปก็คือเราจะมีการอะไรฮะ ส่งข้อมูลต่างๆ มาให้กับอ่า element ของเราใช่ไหมครับ ตัวแรกก็คือจะเป็น table เนี่ย ก็จะเห็นว่าเราจะส่งในส่วนของ get table props มานะครับ เรียกใช้มันตรงนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยในส่วนของ th นะครับ ก็จะเห็นว่าเราเนี่ยมีการอ่าสร้างกลุ่มของ header มาใช่ไหมครับ ก็จะมี tr th แล้วก็ในส่วนของข้อมูลตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ตัวแรกเนี่ย tr เนี่ยก็คือจะเป็น table row ใช่ไหมครับ สองตัวนี้นะฮะ จากนั้น th นะฮะก็จะเป็นพวกนี้นะครับ table heading นะครับ ก็จะมีการ gen มาตามนี้นะฮะว่าเป็นกลุ่มของใครนะครับ ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของ get table body props นะฮะ เราก็จะมีการส่งข้อมูลมานะครับ ตามนี้ แล้วก็ข้างในนี้เราจะมีการ map นะครับข้อมูลมาแสดงนั่นเองนะครับ ก็จะดึง rows มาแล้วก็ map นะครับ รับ parameter มา สอง ตัว row กับ index นะฮะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการเตรียมนะครับ การ render ก็คือจะใช้เป็น prepare row นะครับ ซึ่งถ้าผมลบออกเนี่ย มันก็จะ error เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ก็จะเป็นที่ต้องใส่ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะมีการ return นะครับ ก็จะเป็น tr รับตัว row ข้อมูลมา แล้วก็เรียกใช้ get row props นะครับ จากนั้นตัว table row เนี่ย มันก็จะต้องมีข้อมูลใช่ไหม ก็คือจะเป็นตัวนี้ฮะ เรามีการใช้ row dot cells map ข้อมูลมา แล้วก็ return เป็น td ตามนี้นะครับ โอเคนะฮะ ซึ่งถ้าผมลองลบออกเนี่ย ข้อมูลมันก็จะหายไปหมดเลย เห็นไหมนะครับ โอเค จากนั้นในส่วนสุดท้ายนะครับ ทุกคนก็คือจะเป็นตัว app component ตัวนี้ เราจะมีการใช้ use memo นะครับ เอาไว้จดจำค่านั่นเองนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปร columns นะครับ ซึ่งเป็นคอลัมน์ในส่วนของ header ต่างๆนะครับ ตามนี้เห็นไหมฮะ เราก็จะมี header name นะครับ มีคอลัมน์ข้างใน header name เนี่ย ก็คือ first name กับ last name เห็นไหมนะครับ อันนี้จะเป็นกรุ๊ปของมันนะครับ จากนั้นในส่วนของ info นะครับ ก็จะมี header info ตามนี้เห็นไหมฮะ ข้างใน info ก็จะมีคอลัมน์ของมันนะครับ สี่ ตัวตามนี้เห็นไหมนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะมีการอ่า generate ข้อมูลใช่ไหมครับ จะเห็นได้ว่าผมสร้างตัวแปร data มาใช้ use memo อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน make data นะครับ ส่งข้อมูลไปก็คือ ยี่สิบ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดทุกคนกลับมาดูที่ไฟล์เนี่ย จะเห็นได้ว่าเนี่ยไอตัว make data เนี่ย เรามีการรับข้อมูลมาใช่ไหมฮะ ก็จะเป็นตามนี้เลยส่งมา ยี่สิบ ตัวนะครับ มันก็จะทำการ generate ข้อมูลมา ยี่สิบ ตัวนะครับ ลองนับดูก็ได้นะครับ สุดท้ายเลยก็คือเรามีการใช้ตัว styles นะครับ ที่เราเขียน ซี เอส เอส นะครับ แล้วก็เรียกใช้ component table ตรงนี้นะครับ ส่งในส่วนของ columns ไปแล้วก็ data ไปนะครับ ผลที่ได้ก็คือตามนี้เลยนะครับ ข้อมูลก็จะถูก generate ออกมาใน table ตามนี้นั่นเองนะครับ โอเคทุกคนนี่ก็คือจะเป็นวิธีการใช้งาน React Table นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้ครับจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่องปฏิภาณเพ็งเภานะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับ ยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผมแล้วเจอกันครับ